สนับสนุนโดยกองการกีฬา สำนักวัฒนธรรมกีฬาและการท่องเที่ยว กรุงเทพมหานคร
Hello everyone! Did you know that our city of Bangkok has more than great exercise locations for local citizens? Bangkok has quite unique sports training schools for young athletes. One of these specialized and well-known sports academies is the Sports Academy of Bangkok. Today, we're going to learn about its history and also where they offer training. So let's go and have a look. The Sports Academy of Bangkok opened in nineteen ninety-seven, more than twenty years ago. The academy has helped build many well-known national sports teams in many sports. Each year, the academy accepts new applicants and many parents are very interested to have their child attend and be trained here. Currently, the Sports Academy of Bangkok has three locations. The first location uses the Bangkok Youth Center Thai Japan for sport training. Here, they also use the Vishutit School dormitories for the students and for standard academics. The second location is at the Chalerm Phrakiat Sports Training Center at Bang Mot. Here, they do athletic training, have dormitories, and also offer academic studies. The third location for the Sports Academy of Bangkok is the Chalerm Phrakiat Sports Training Center at the seventy-two years Anniversary Stadium in Minburi. Athletic training and dormitories are here. Academic studies are done nearby at Wat Thong Samrit School. และตอนนี้นะคะนุ่นก็อยู่กับท่านซึ่งเป็นหัวหน้าศูนย์ฝึกกีฬาเยาวชนคนแรกนะคะ ที่สำคัญเนี่ยยังเป็นผู้ที่จัดทำโครงการโรงเรียนกีฬาแห่งนี้ขึ้นมาด้วยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นเลยค่ะอยากจะถามถึงวัตถุประสงค์ของการจัดตั้งโรงเรียนกีฬาแห่งนี้ค่ะ
ครับเอ่อสาเหตุมาถ้าเราย้อนหลังไปกว่านี้สักสิบกว่าปีที่ผ่านมานะก็ไปศึกษาจากต่างประเทศในกลุ่มเอเชียก็คือจีนบ้างญี่ปุ่นบ้างนะครับเกาหลีบ้างอะไรต่างๆก็มองว่าเออเขาจีนเนี่ยเขาพัฒนาก้าวกระโดดมากเร็วมาก
ค่ะ
เขาไประดับโลกได้เหรียญทองมากได้เพราะว่าส่วนใหญ่เขาเนี่ย
อืม
ร่วม เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เขาพัฒนาเด็กหมด
ค่ะ
เป้าหมายสำคัญว่าถ้าเราอยากพัฒนากีฬาเนี่ยมันต้องน่าจะเริ่มพื้นฐานไปสู่ความเป็นเลิศได้นั่นคือคือเหตุผลหลักในการที่เอาเรื่องนี้เอามาคิดแล้วว่ามาเขียนกรอบโครงการนี้ขึ้นมาเนี่ยครับคือเหตุผลว่าเราต้องพัฒนาอันดับแรกคือพัฒนาจากพื้นฐานสู่ความเป็นเลิศทีนี้คำว่าพื้นฐานสู่ความเป็นเลิศเนี่ยมันมันไม่ใช่แค่คำพูดมันต้องไปทำการศึกษาอีกว่าจะทำยังไงพื้นฐานอยู่ๆเอาเด็กพื้นฐานมาระดับไหนอะไรยังไงอย่างเงี้ยครับก็ต้องศึกษากันต่อไปอีก
ค่ะ อืม ค่ะ อืม อืม แสดงว่าคือเรามีไอเดียหรือความคิดแรกเริ่มคือการที่เริ่มต้นตั้งแต่เด็กที่สุด หลังจากนั้นก็คือค่อยๆพัฒนามีสิ่งนั้นมาปรับเสริมเติมเข้าไประหว่างทาง
ใช่ ใช่
Training in different sports takes place at each of these locations. The first location offers eleven different sports: track and field, cycling, tennis, basketball, futsal, football or soccer, Thai boxing, international boxing, weightlifting, gymnastics, volleyball, and swimming. The second location trains athletes in nine different sports, including takraw, table tennis, badminton, futsal, football, wrestling, judo, and swimming. The third location offers training in three sports, including track and field or athletics, futsal, and football or soccer. เอาละค่ะ และตอนนี้นะคะ นุ่นก็อยู่กับผู้อำนวยการโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร แห่งที่หนึ่ง ดินแดง แห่งที่สอง ธนบุรี และแห่งที่สาม มีนบุรีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ก่อนอื่นอยากจะทราบนะคะ เรื่องของวิสัยทัศน์ของแต่ละแห่งก่อนเลยค่ะว่าเป็นยังไงบ้างค่ะ
ครับของดินแดงนะครับก็จะเป็น คุณธรรมนำกีฬานะครับพัฒนาสู่ความเป็นหนึ่งครับผม
ค่ะ อืม ของแห่งที่สองล่ะคะ
อันที่สองก็คือเรา พัฒนาผู้เรียนสู่ ความเป็นเลิศด้านกีฬา มุ่งเน้น จริยธรรม คุณธรรม และความมีระเบียบวินัย แล้วก็ให้ใส่ใจในเรื่องการเรียน ของการศึกษา ภาควิชาสามัญนะครับ ให้เขา เพื่อต่อยอดไปในระดับมหาลัย แล้วก็หรือว่าต่อไปเขาอาจจะเป็นนักกีฬาที่ดี
อืม
เป็นนักกีฬาที่ ประสบความสำเร็จช่วยสร้างชื่อเสียงให้กับกรุงเทพมหานครและ ประเทศต่อไปครับ
ค่ะ และสุดท้ายของแห่งที่สามค่ะ
ก็ในส่วนของแห่งที่สามเนี่ยจะเป็นการมุ่งเน้นพัฒนาการของเด็กๆในทุกๆด้าน
ค่ะ
เนื่องจากยังเป็นเด็กที่อยู่ในส่วนที่เป็นเด็กเล็กอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนาทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ ซึ่งแห่งที่สามเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของระเบียบวินัยครับ
อืม อยากจะเห็นภาพมากขึ้น อยากจะให้ท่านผอนะคะ ทั้งสามแห่งเนี่ยช่วยเล่าถึงจุดเด่นของโรงเรียนกีฬาในแต่ละแห่งค่ะ เริ่มจากแห่งที่หนึ่งก่อนเลยค่ะ
อย่างของดินแดงเนี่ยมันจะเป็นเหมือนกับเป็นแม่ของทุกแห่ง เพราะว่าที่นี่จะเป็นแหล่งแห่งแรกนะครับ
ค่ะ
เป็นศูนย์รวมของ
อืม
กีฬา สิบเอ็ด ชนิดกีฬาจะรวมกันอยู่ที่นี่นะครับ โดยที่ทางดินแดงของเราเนี่ยเราจะมุ่งเน้นในเรื่องของการพัฒนาทักษะขั้นสูงนะครับ
ค่ะ
สู่ความเป็นเลิศ เพราะว่าที่นี่เนี่ยจะเป็นแหล่งเพาะนักกีฬา หลักๆของประเทศหลายๆคน จุดเด่นของที่นี่ก็คือนักกีฬาที่มีชื่อเสียงหลายๆคนเกิดจากที่นี่ในวงการกีฬาหลายๆประเภท
แล้วถ้าของที่ธนบุรีบ้างแห่งที่สองจุดเด่นคือยังไงคะ
ของของที่ธนบุรีเนี่ยอย่างที่บอกก็เป็นแห่งที่สองซึ่งจุดเด่นของตรงนี้ก็คือเป็นการเสริมในกีฬาที่บางกีฬาที่ทางดินแดงเนี่ย ไม่มีสถานที่หรือว่าไม่สถานที่นี่ไม่เหมาะที่จะฝึกเด็กในการฝึกซ้อมครับที่ไม่พอของเราเนี่ยก็จะไปเสริมตรงนั้นเช่นกีฬามวยปั้มนะครับว่ายน้ำ
ค่ะ อืม
นะครับตะกร้อ
และสุดท้ายค่ะ อย่างที่มีนบุรีจุดเด่นคือยังไงบ้างคะ
ครับ ครับ ในส่วนของมินบุรีนั้น แห่งที่สามเป็นจุดที่อย่างที่บอกในตั้งแต่ตอนแรกนะครับว่า
ค่ะ
เราเสริมในเรื่องของพัฒนาการซึ่งถือว่าเป็นเด็กเล็ก นะครับ
อืม
กีฬาที่อยู่ที่นั่นมีสามชนิดกีฬานะครับก็จะมีหลักคือฟุตบอลนะครับฟุตซอลแล้วก็กรีฑาซึ่ง
ค่ะ อืม
มันเป็นการเสริมทักษะของการเคลื่อนไหวเป็นหลัก
ค่ะ
นะครับและกีฬาหลักก็จะเป็นฟุตบอลฟุตซอลกรีฑา ซึ่งกรีฑาเนี่ยในการเสริมสร้างในทีมสตาฟโค้ชต่างๆเนี่ยสามารถมาปรับเปลี่ยนกับกีฬาชนิดอื่นได้ซึ่งแห่งที่สองและแห่งที่หนึ่งเป็นผู้รองรับซึ่งมันเหมือนรอยต่อการส่งต่อ
ค่ะ อืม ค่ะ
นะครับเพราะเมื่อเด็กมีพัฒนาการที่ดีแล้วการเคลื่อนไหวที่ดีสรีระร่างกายที่พร้อมที่จะสามารถฝึกในรูปแบบต่างๆได้มันก็จะเป็นส่วนเสริมทั้งแห่งที่หนึ่งและแห่งที่สองในลำดับต่อไปครับ
The Sports Academy of Bangkok is an excellent model for building the next generation of youth, both academically and in sports. Thus, they use the motto, good education, outstanding athletics, and moral focus.
Next time, we'll be taking a closer look at all three campuses of the Sports Academy of Bangkok. And also, we'll be um, learning the daily life of the students studying here. And for parents who are interested in sending your children to study at the academy, please don't hesitate to contact here at the bottom of the screen. And that's all for today. Thank you and see you next time. Bye.